โอ้ทำไรเนี่ย
เดี๋ยวตัดหญ้า
จะตัดหญ้า
อืม
ไม่เกี่ยวอะไรกับพรม
หากิจกรรมให้เด็กก่อนทำเอาปูดิเดินไปไง
โอ้โหปูพรมแดง
เพื่อความปลอดภัย
<laughs>
เอาก้านก้านธูปให้เด็ก
ให้ถือใช่ไหม
เออ
ให้ถือก่อน ไม่กลัวงูใช่ไหม
ผม
<laughs> โอ้โห ทุ่มแรงกายขนาดนี้เลยเนี่ย ก็เดายากนะอย่างเงี้ยมันเหมือนเหมือนกันอะ เอามาดิ <laughs> จะได้จะได้เล่นป่ะวันเนี้ย
ไส้กรอกย่างครับไส้กรอกย่าง
<laughs> อ่ะเห็นแล้วใช่ไหม
ไม้ละสิบสองไม้ยี่สิบครับ
เห็นแล้วใช่ไหมทุกคน นี่คือก้านธูป
ก้านธูป
ของต้นอะไรวะ ต้นกก
ปลาปือ
อ๋อป่าปือ <laughs>
ปรือปรือ
กูจะไม่น่า
เรียกต้นกกอีกแล้ว คือมีกติกาว่าให้เลือกคนละสองอันนะ แล้วก็เอามาตีใส่กัน
แข่งกับน้องอ่ะ
ใช่ว่าใครจะมีสายตาที่เฉียบคมในการเลือกว่าอันไหนที่มันตีแล้วแตก
โอ้ โอ้ ให้จะมาแข่งกับน้องเลยนะโอ้โห
ใช่จะแข่งกับใครอ่ะ
จอกมากแค่นี้
<laughs> ให้ใบเตยเลือกก่อน
โอ้ อะ
ให้เขาเลือกสองอัน
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเลือกก่อนเลยอ่ะเลือกก่อนเลยเลือกก่อนเลยอ่ะเดี๋ยว
เออ เลือก เลือกแล้วถือไว้
แล้วจะตียังไงให้มันแตก
ตีใส่กันไอ ตีใส่กันเอง
แล้ว
ตีพื้นตีอะไรก็ได้อยากตีอะไรก็ตี
แล้วแล้วยังไงนะ
อ่ะเลือกใบเตยเลือก
หรืออันแก่ๆถึงจะแตก
เออ นี่บอกเทคนิคนะ เลือกอันแก่ๆนะ โอ้โห แก่เลยเดี๋ยวดูดิ หน้านะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ก้านธูปนะ หน้านะแก่
<laughs> กับอันนี้แล้วกัน
โอเค ที่เหลือเก็บ
สองอัน
แต่ว่าตอนเนี้ยในสายตานะโชว์ดิ
อือฮึ
ตอนเนี้ยในสายตาแม่ พอจะรู้แล้วของใครแตกไม่แตก <laughs> ให้ไปเตยก่อนหรือจะทำพร้อมกันก็ได้แล้วแต่ อ่ะลองดิ ไปเตยทำดิ
เอ้ยเอ้ย
เตยตื่นเปล่า
แตกวะเนี่ย เอาแตกแค่ข้างบนนะ
แตกเปล่า แตกเปล่า
เอาแตกไว้เนี่ยเอา
แกะ แกะ เอ้ย ฟุ้ง ฟุ้ง
เอ้ยได้ได้ปะเนี่ยได้อยู่ก็ก็ถือว่าดีสำหรับตาเด็กอะก็ถือว่าดีโอ้ถือว่าใช้ได้เน่เน่เน่ดูดูนี่ถือว่าแก่แต่ไม่แก่มากเลยของพี่ไม่ได้หรอกไง
เออ ผมอ่ะ เออ เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบ้านก็จะมาด่า <laughs> ไม่แต่สรุป
ฮะ แตกถือว่าแตกแตกนี่ดู
แตกป่ะ อุ้ยนี่ แตกนะงี้นะ
โอ้ ดู
อีกก้านหนึ่งอ่ะ
อีกด้านหนึ่งอยู่ไหนเอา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 
ไหนอ่ะทุบพื้น
เออ
ทุบลงพื้นเลย
โอ้โหพื้นแตกทั้งบ้าน
เออ นี่คืออะไร <laughs> เฮ้ย ไม่แตกเว้ย หนึ่งแต้ม
ไหน
นี่ หนึ่งแต้ม น้องใบเตยหนึ่งแต้ม พี่แชมป์ละ แต่ตีไงก็ได้ <laughs> ไม่แตกแล้ว อันนี้ไม่แตกแล้วตีใหญ่แล้ว
ไม่แตกเขายังไม่แตกดู
คือแตกที่ต้องแบบบีบแล้วแตกเลย อันนี้ไม่แตก อันนี้หัวจะแตกถ้าตีแบบนี้
เห็นป่ะ
<laughs> นี่สายตาเริ่มแย่แล้ว
เห็นไหมล่ะดู
เออ
ลองดูได้นะ
<laughs> แค่นี้แหละที่พามาเล่นไม่มีอะไร
โอ้โห
หลอกเด็กมาเล่น
แล้วแล้วยังไงเนี่ย
<laughs> เก็บดิ เก็บทำความสะอาดดิ
เอ้า
หนูเราไปทำการบ้านก่อน
เอ้ย อะไรอ่ะ แชมป์น้องทำการบ้านแล้วที่เหลือที่
ไม้กวาดไม้กวาด
อะไรอะ
ไม้กวาด
เริ่มไอขึ้นมาทันที
ผือขึ้นอ่ะ
ใครใครใครเด็ดมาก็เก็บคนนั้นแหละ จบไป
เอาไม้กวาดมาเลย
อ่ะใบเตยจัดการสิ
ตรงนี้ไม่ค่อยนะ
อย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน
นู่นนู่นนู่น
พอแล้ว
อันนู้นนู่นนู่น
ข้างบ้านจะด่า
อันนู้นพ่อพ่อ อันนู้นอันนั้นนั่น นั่นนั่น
พอแล้ว
นะเอาสวิงเกี่ยว อ๋ออุ้ยที่สกิ
นี่
นี่นี่นี่
กก็ออกกันอ่ะ
อืม แล้วเดี๋ยวเตรียมได้รับคำร้องเรียนได้นะ จากข้างบ้าน ดูมันกันใหญ่เลยนะทุกคนพอเหอะไม่เกี่ยวละไปละ
โอ้
หือ
ย
โอ้โห
การบ้านเยอะรีบเข้าบ้าน
โอ้โห